กราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม Totong naja ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมา แนะนำนะครับการเล่น กล้ามท้องครับโดยโดยใช้นะครับโดยใช้ผ้านะครับโดยใช้ผ้า ก็จะเป็นการออกแบบคล้ายๆกับล็อกกิ้งนะครับก็คือมีคน มีคนบอกว่าอยากอยากให้ให้ผมแนะนำนะครับถ้าเล่นแบบใช้ผ้าดึงดึงไปดึงออกดึงดึงเข้าดึงออกนะครับคล้ายๆล็อกกิ้งนะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับว่าเราต้องฝึกยังไงนะครับ
ครับก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ผมก็จะมาบอกเลยครับว่าการเล่นหน้าท้องโดยใช้ผ้าแทนลูกกลิ้งเนี่ยค่อนข้างยากนะครับยากกว่าล็อกกิ้งพอสมควรเลยนะครับ แต่ในเมื่อมีคนขอมานะครับผมก็ต้องจัดให้นะครับ ก็สำหรับการฝึกของผมเนี่ยจะใช้แบบเดียวกับการฝึกล็อกกิ้งทั่วไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดท่านะครับการเกร็งหน้าท้องนะครับจะ ใช้ลักษณะการเกร็งเหมือนกับการที่เราเล่นล็อกกิ้งเลยนะครับ พื้นฐานก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับ ครับก็ แนะนำให้ฝึกชนกำแพงเหมือนกับล็อกกิ้งเลยนะครับชนกำแพงเหมือนกับล็อกกิ้งแต่นะครับแต่การใช้ผ้าเนี่ย ที่ผมบอกไปก็คือ มันค่อนข้างที่จะยากนะครับยากเพราะ พื้นนะครับ พื้นบ้านผมเนี่ยค่อนข้างฝืดนะครับก็ ให้แนะนำว่าชนใกล้ๆก่อนนะครับแล้วค่อยเพิ่มระยะเอานะครับชนใกล้ๆเพิ่มระยะเรื่อยๆนะครับ จังหวะที่ขึ้นและลงเนี่ยเราพยายามเกร็งหน้าท้องให้ได้เยอะๆนะครับจะได้ท้องเต็มๆเลย ครับเมื่อเราฝึกชนกำแพงจนเรารู้สึกว่าเราแข็งแรงเราก็มาฝึกแบบไม่ชนกำแพงนะครับแต่ใช้ระยะสั้นๆนะครับฝึกการเกร็งหน้าท้องก่อนนะครับ ก็โดยส่วนตัวเนี่ยก็ที่ผมบอกไปนะครับค่อนข้างที่จะยากนะครับค่อนข้างที่จะยาก ให้เรา พยายามโฟกัสกล้ามท้องดีๆนะครับแล้วใช้กำลังแขนกับขานะครับในการช่วยดึงกลับนะครับ ค่อยๆฝึกไปนะครับ เหนื่อยครับเหนื่อยถึงขั้นเป่าปากเลย
ครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับ คนที่แนะนำแนะนำ คอมเมนต์เข้ามานะครับว่าให้ผมสอน การออกกำลังกายหน้าท้องเนี่ยโดยใช้ผ้าแทนลูกล้อนะครับก็โดยส่วนตัวเนี่ยผมก็บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะ ยากพอสมควรนะครับเพราะเราต้องใช้ กล้ามเนื้อหลายส่วนในการดึงดึงกลับมานะครับจะยากตอนดึงนะครับเพราะว่า มันไม่เหมือนล็อกกิ้งนะครับที่ มันสามารถดึงเข้ากลับหาตัวง่ายนะครับผ้านี่แบบมันจะฝืดนะพื้นเราจะฝืดนะผ้ามันฝืดทำให้เราดึงกลับมายากนะครับก็สำหรับผมก็แนะนำว่า เล่นลูกกิ้งจะง่ายกว่านะครับเล่นลูกกิ้งจะง่ายกว่าก็ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ